สนับสนุนโดยซีมาครีม นมข้นหวานตาพาเลต
กาแฟได้แล้วค่ะ
ค่ะ
เออ คุณน้องตาล ได้ข่าวว่าน้องชายสุดหล่อเนี่ย
คะ
สอบติดตำรวจเหรอ เทเวอร์
แน่นอนสิคะพี่ จะไม่ติดได้ยังไงล่ะ ก็พ่อเขาอะเส้นใหญ่
หืมบะแล้วบะแล้ว เป็นตำรวจคงเท่ระเบิดระเบ้อเลยสินะ
สุดๆอะ
อื
อุ้ย
ม
ถ้าเป็นคุย เรื่องแค่เนี้ยนะ ถ้าพูดถึงตำรวจนะต้องพ่อฉัน
พ่อพี่โดนจับเหรอ
อืม ก็ใช่นะสี่สองปีแล้ววะจะบ้าเหรอ ถ้าพูดถึงเรื่องตำรวจเนี่ยนะ บอกเลยว่าพ่อฉันอะสุดๆ
โอ้โห สุดๆ ยังไงคะ
อ้าวเมื่อวานก่อนนะสิ ไม่อยากจะโม้นะ
อืม
นี่ พ่อฉันเดินขึ้นโรงพัก พูดแค่สองสามคำเท่านั้นแหละ ตำรวจนี่หนีกันออกหมดทั้งโรงพักเลย
โอ้โหย
นี่พ่อพี่เป็นผู้บังคับบัญชาเหรอ
เปล่า พ่อพี่เป็นพนักงานฉีดปลวก เอ้า ถ้าไม่ออกกันไปแล้วจะฉีดกันยังไง เหม็นตายเลย
ถึงว่าล่ะพ่อทำเวรกรรมกับปวกไว้เยอะ ลูกออกมาเลยหน้าเหมือนปวกเลยอะ
ฮะนี่แกว่าฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ว่า ฉันด่า
แล้วไปก็นึกว่าว่า
อืม เป็นไปได้